สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูการทดลองโรงสีน้อยนะครับ โรงสีน้อย ซื้อมาจะมาทำอย่างอื่น แต่ว่าเอามาทดลองดูก่อนว่ามันจะสีได้ไหม ครับโรงสีประมาณ โรงสีน้อยโรงสีน้อย สมัยดึกดำบรรพ์นะครับสมัยรุ่นปู่รุ่นตารุ่นยายนั่นแหละ เอามาแก้ไข โรงสีสมัยโบราณ
สมัยดึกดำบรรพ์
ก็ สมัยดึกดำบรรพ์ ลองเทสดูดิมันจะสีออกมาเป็นแบบไหนจะสวยเหมือนโรงสีสมัยใหม่ไหม เหมือนโรงสีกระป๋องไหม ซึ่งไอ้คนทำสมัยโบราณก็ ฝีมือครับฝีมือชั้นยอดเลย เล็กขนาดนี้ทำสองหินได้ โรงสีน้อยขนาดนี้ทำสองหินเลย สองหินขัด มอเตอร์3แรงนะครับ มอเตอร์ขนาด3แรง เมื่อเช้านี้ก็ได้ทำการเอาไป ให้ช่างทำ
ในนี่มันใหม่
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ออกไปไว้ตรงไหน
นี่ ถอดเองหาเอง <laughs> ลองดูครับ โรงสีเล็กแต่จะไม่ได้เอามาสีข้าวนะครับแต่อาจจะเอามา ทำเป็นเครื่อง อย่างอื่นนะครับเดี๋ยวติดตามดูนะครับจะเอาไปทำอะไรต่อเราจะเอามา แปลงประยุกต์ แต่อันนี้คือเห็นแล้วมัน อยากทดลองดูว่าช่างสมัยโบราณกับปัจจุบันนี่จะทำเครื่องสีข้าวออกมาได้ ดีขนาดไหน คนสมัยโบราณทำกับคนปัจจุบันทำการสีจะออกมาเป็นแบบไหนเราติดตามกันดูครับว่ามันจะออกมาสวยไหม ช่องนี้คือเป็นช่องสำหรับพ่นแกลบ แกลบจะออกรูนี้ อ๋อ มันต้องน่าทึ่งแน่นอน คือตะแกรงโยกนะฮะ ทำแบบมินิมินิสมัยโบราณ ทำแบบมินิมินิ ขนาด3แรง ลองดูมันจะ ใช้งานได้จริงไหม ช่างกำลังแก้ไขนะครับกำลังจะ ประกอบกลับคืน นะครับคือตัวเดิมลงสีตัวเดิมที่ใช้อยู่ปัจจุบันนี้ก็ใช้ตัวนั้นนะครับ แต่ตัวนี้ก็ ซื้อมา เอามาทำอย่างอื่น รอดูนะครับ นี่กำลังทำ หลังจากปรับ แต่งเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทดลองเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ก็จะสีออกมานะครับ เรามาสี นี่คือการทดลองนะครับโรงสีเก่า สมัยดึกดำบรรพ์นะครับ รุ่น พ่อรุ่นปู่เลยแหละ รุ่นปู่รุ่นตารุ่นยายเลย เพราะว่า จะซื้อมา แปลงเป็นอย่างอื่นนะครับ เดี๋ยวไปติดตามคลิปต่อไปผมจะทำให้เห็นว่าผมจะเอามาแปลงทำอะไร แต่ตอนนี้อยากจะทดลอง เครื่องสีข้าว สมัยโบราณ ว่าจะสีออกมาสวยขนาดไหนระหว่างโรงสีรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ ใครจะสวยกว่ากันและ การใช้งานจะยุ่งยากไหม อันนี้คือการปรับตั้งรัดหินนะครับ รัดหินรัดลูกยาง รัดลูกยางให้เข้าไปเพื่อจะขัดขาวนะครับ คือกำลังตั้ง เป็นการปรับตั้ง แล้วก็ตะแกรงนี่คือย่อนร่อนไอ เป่าแกลบออกมาเพื่อจะ เอาเมล็ดข้าวสวยๆมานะครับ อันนี้คือสียัง ไม่สวยเพราะว่ายังไม่ทันได้รัดลูกยาง เข้าให้แน่นนะครับ นี่คือการรัด คือ ทดลอง นี่คือรูรำนะครับรำรวมนะครับ เป็นรำรวมไม่มีรำแยก ปกติรำลงสีจะมีรำอ่อนและรำแก่นะครับ อันนี้คือเป็นรำรวม มันจะออกมาในช่องเดียว สำหรับโรงสีเครื่องนี้เครื่องเล็กนะครับ ก็การอัตราการไหลของเขาก็พอใช้ได้ครับ แล้วก็ข้าวตอนนี้ก็ เริ่มขัดขาวออกมาแล้วครับ รัดได้แล้วเริ่มได้ที่แล้วครับ ก็สวยครับใช้ได้ ในระดับหนึ่งนะครับ เริ่มสวย แล้วก็ เมล็ด ข้าวหักก็ไม่ค่อยมีนะครับ ข้าวหัก ก็สีใช้ได้ครับ ถือว่าเป็นการสีที่ สมราคาสมัยโบราณที่เขาทำกันครับ ก็รุ่นนี้เห็นสมัย 50-60 ปีที่แล้ว ก็เขาซื้อมาในราคาที่ 20,000 กว่า 30,000 นะครับ ก็คนสมัยนั้นก็เงิน 2-3 หมื่นก็ค่อนข้างที่จะ มีมูลค่าเนาะเงิน 2-3 หมื่น เทียบกับทุกวันนี้ก็ มันก็ค่ามันต่างกันเนาะ อันนี้คือการทดลองแล้วครับ ทดลองสี เต็มรูปแบบ ก็ถือว่าสีใช้ได้ครับ สีออกมาก็คุณภาพก็ไม่แพ้กับ สมัยใหม่นะครับ แต่การทำงานของเครื่องก็จะ กลไกเยอะนิดนึง กลไกของเขาออกมาเยอะไม่เหมือนกับโรงสีกระป๋องที่รุ่นใหม่ๆ ใช้เหล็กดัดเหล็กเหล็กขัดเหล็ก เหล็กขัดเหล็ก ก็สีอันนี้คือดำเขาออกมาใช้ได้ครับ ออกมา ก็ไปรอดูครับ ต่อไปผมจะทำอะไรต่อ อันนี้คือให้เห็นคร่าวๆนะคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ช่อง อ้ายแมน วนเกษตรนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดี